เป็นไงเนื้อเปื่อยๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับใหญ่ๆเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อร่อยที่สุดในสามโลก
มาอีกแล้วครับท่าน มาทำไมอีกก็มาทำกับข้าวโชว์นี่แหละนะ วันนี้ ได้เนื้อมาเยอะเลยนี่ดูเนื้อ อันนี้ก็เนื้อเป็น ทางอิสลามเขาแจกมานะก็ได้แจกมาอันนี้ก็ต้องทำเป็นกับข้าว ผมก็จะทำเป็น เนื้อตุ๋นนะครับเอาไว้ทานเป็นเกาเหลาทานเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะทานกับเส้นมาม่าอะไรก็ได้ทำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเลยใส่น้ำเยอะหน่อยเวลาตุ๋นเพื่อเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับก็ เดี๋ยวไม่เสียเวลาละถ้าถูกใจเอาไปทำขายก็ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็ไปลงมือทำกันเลย เดี๋ยวเนื้อนี่เราก็จะเป็นหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ สูตรของผมเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้เนื้อเปื่อยนุ่มนะครับ ผมจะเอาไปรวนในกระทะก่อนนะครับแต่ก่อนรวน เราก็เติม เครื่องปรุงลงไปนะครับซีอิ๊วขาว ประมาณนี้ ซีอิ๊วดำ แล้วก็สูตรผมขาดไม่ได้คือผงพะโล้เพื่อให้เพิ่มความหอมนะครับนี่ ผมก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปด้วย แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากเราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปรวนนะครับ นี่ครับเนื้อที่เราหมักไว้เมื่อกี้เราก็จะเอามาใส่แล้วก็รวนอันนี้ก็รวนไปประมาณสัก ให้เขาสุกอะประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะสุกแล้วนะครับผมบางทีก็ไม่ถึง20 นาทีก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับผมก็รวนมาประมาณ20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเริ่มขั้นตอนการตุ๋นกันนะครับผม ตั้งหม้อใส่น้ำเยอะหน่อยนะเพราะเราจะตุ๋นนานนะครับแต่ถ้าเราตุ๋นไปเขาแห้งเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกได้นะครับนี่ก็เครื่องปรุงก็มีอันนี้เครื่องตุ๋นเนื้อนะครับตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไก่คนละอย่างนะบอกว่าเอาตุ๋นเนื้อนะครับผมซื้อมา2 ชุดเลยนี่ผมก็เพิ่มรากผักชีกับข่าไปด้วยนะครับก็เอาใส่ลงไป ซีอิ๊วดำใส่ลงไป เกลือป่นนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวพอเราทำก๋วยเตี๋ยวเราต้องปรุงน้ำปลาอยู่ดีนะครับ ใส่เข้ามีรสชาติหน่อยนึง เติมซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงนะซีอิ๊วขาวนี่ก็จะช่วยความหอมความเค็มด้วยนะครับ โอเค น้ำตาลปี๊บ อันนี้ผมจะใส่2ช้อนโต๊ะ เราไม่จำเป็นต้องใส่หวานมากนะเพราะว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวเขามีน้ำตาลปรุงอยู่แล้ว ใส่ไป2ช้อนโต๊ะ ผงชูรสแล้วแต่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับนี่ใส่เข้าไป หลังจากนั้นที่เรารวนไว้เมื่อกี้เอามาใส่ หลังจากนั้นเราก็ตุ๋นไป โดยประมาณนะครับชั่วโมงครึ่ง ถ้าเป็นเนื้อนะถ้าหมูชั่วโมงเดียวพอ ประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเราสามารถดูได้ถ้ายังไม่เปื่อยพอถ้าเราพอใจเราก็ตุ๋นไปอีกนะครับแต่โดยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ถ้ามีฟองเราต้องคอยช้อนฟองออกนะครับมันช้อนฟองออกเพราะว่าอันนี้เราเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว นะครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเราจะได้ใสนะครับไม่มีฟองนะครับเพราะว่าเราจะเอาส่วนนี้กรองไปเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว นะครับก็คอยตักออก ครับผมเราก็ตุ๋นมา ชั่วโมงครึ่งกว่าๆอันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนนะครับเพราะวันนี้มืดละ นะครับผมตุ๋นกันตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ดึกละนะครับก็รอเดี๋ยวก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย นะครับผม รอบดึก เราก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็แนะนำเป็นผักบุ้งแก้วนะอันนี้ก็ผมซื้อผักบุ้งแก้วมาแล้วก็ถั่วงอกนะครับผม วันนี้ใช้เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ก็ชอบแต่วันนี้ผมใช้ ไวๆนะครับใช้ไวๆชอบตรงที่ว่าเส้นเขาว่า เหนียวไม่เละนะครับนะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ จะเข้าก็ได้นะ <laughs> ไม่ว่ากันนะไวๆจะเข้าก็ได้นะ ผมก็จะใช้เป็นเส้น ไวๆนะครับผม ปกติถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเราต้องเอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราไปลวกนะครับผักก็ต้องลวก แต่วันนี้เมื่อกี้น้ำเรายังเดือดอยู่ผมจะตักน้ำใส่เลยเพื่อลวกไปในตัวเลยนะครับผม แล้วถ้าเราทำเพื่อไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องกรองเอาแต่น้ำไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเพื่อเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อเราจะแยกไว้ต่างหากเพื่อหยิบชิ้นใส่ให้ลูกค้านะครับน้ำนี่คือน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ เวลาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวคุณอาจจะต้องใส่เยอะกว่านี้นะครับเพราะเราต้องเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย แต่วันนี้ผมทำน้ำเดือดอยู่ผมจะไม่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวจะไม่ลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือเอาน้ำตรงนี้เลย ใส่ลงไปเลยนะครับนี่คือการรวบรัดสำหรับการทำทานที่บ้านนะครับผม นี่ครับเราก็เอาน้ำเดือดๆเนี่ย ใส่ไปลวก ผักกับไอ้ เส้นบะหมี่เราเลย นะครับ แล้วเราจะตักชิ้นเนื้อใส่ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนี่กระเทียมเจียวใส่ลงไป ไชโป๊หวานใส่ลงไปนี่คือสูตรก๋วยเตี๋ยวนะครับไชโป๊หวานใส่ลงไป โรยต้นหอมผักชีลงไปนี่แค่นี้ก็เสร็จ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยนะครับนี่ วันนี้ใช้เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นี่ เป็นไงเนื้อเปื่อยๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับทำขายสบายเลย นะครับก็เอาสูตรไปทำขายกันได้บอกได้เลยสูตรนี้ อร่อยที่สุดในสามโลกเดี๋ยวก็ไปชิมกันเลย ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นนะครับผมก็ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนที่เราไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีน้ำปลา มีพริกไทยหน่อยนึงแล้วก็มีกระเทียมเจียวพริกป่น อันนี้เป็นไชโป๊หวานแล้วก็น้ำตาลนะครับถ้าเราชิมก่อนว่าที่เราทำไว้หวานพอหรือยังนะครับนี่ก็เป็นน้ำส้มพริกดองต้นหอมผักชีนะครับก็มีแค่นี้ นี่ก่อนทานเราก็ ปรุงตามชอบนี่นะพริก น้ำส้มนะครับพริกน้ำส้มดองนะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงแต่เนี่ยผมเติมไปนิดเดียวเพราะว่าผมใส่น้ำตาลปี๊บลงไปใน ตอนตุ๋นแล้วนะครับผม แล้วก็นี่พริกป่นตามชอบเลย อันนี้เติมเพิ่มความหอมไปนิดนึงพริกไทยป่นนะครับ นิดนึงไม่ต้องเยอะเดี๋ยวฉุนนะครับผม น้ำปลาก็นิดหน่อยอันนี้ต้องชิมเอานะเพราะเรากินก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องชิมอยู่แล้วนะครับผมนี่ก่อนทานแล้วก็ชิมเอา อันไหนไม่ได้ก็เติมเข้าไปนะครับผม เมื่อกี้ก็ปรุงให้ดูแล้วตามที่ชอบนะครับนี่เรามาดูเลยใกล้ๆนี่อันนี้เป็นเส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ชิมตามชอบเลยเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงรสจัดมาตั้งแต่แรกนะครับเพราะการขายก๋วยเตี๋ยวต้องให้เขาปรุงด้วย นะครับตอนนี้เนี่ย นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ เราปรุงแล้วเราก็ชิมน้ำก่อนขั้นแรกชิมน้ำก่อนมันโอเคหรือยัง พอดีแล้วเพราะว่าผมทานก๋วยเตี๋ยวผมปรุงประมาณนี้อยู่ของผมตลอดผมจะรู้นะครับ นี่ เดี๋ยวจัดเลยนี่ เนื้อชิ้นนี้ ใหญ่ๆเลยนี่ใหญ่ๆเลย นี่ใหญ่ๆเลย น้ำก๋วยเตี๋ยวหอม สูตรเด็ดคือผมใส่ผงพะโล้ลงไปแล้วไปผัดก่อน ผมบอกได้เลย ทำขายไม่อายเขาเลย ทำขายไม่อายเขาเลย หอมหวาน ครับผมก็มารอบดึกด้วยผมทำตุ๋นจนดึกแล้วแต่ก็เป็นรอบดึก ก็ฝากกันไว้ครับก็ เป็นครับเอาไปทำขายก็ได้ใครอยากมีอาชีพเสริมไปอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมบอกแล้ว ครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีอะไรดีๆมีเคล็ดลับดีๆเป็น กับแกล้มมั่งอะไรมั่งอันนี้เป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับก็เอามาฝากกันนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ